สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr ยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
ยาจัดเป็นปัจจัยพื้นฐานแห่งชีวิต แต่การใช้ยาพร่ำเพรื่อก็เป็นอันตรายได้เช่นกันนะครับ
อันตรายจากการใช้ยาเกิดได้ในทุกเพศทุกวัย อาจเกิดจากการใช้ยาเกินขนาด ผลข้างเคียงจากยา การแพ้ยา หรือว่าเกิดจากการดื้อยาก็ได้ค่ะ อันตรายจากการใช้ยาซึ่งเกิดในเด็ก อาจเกิดได้แม้ยาที่ใช้บ่อยและหาซื้อได้ง่าย เช่นยาแก้แพ้ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้ง่วง ซึ่งนิยมใช้ในการบรรเทาอาการหวัด นอกจากไม่ทำให้หวัดหายเร็วขึ้นแล้ว ในเด็กเล็กยาอาจกดการหายใจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ส่วนยาแอสไพรินซึ่งใช้ลดไข้ในเด็ก หากใช้ในเด็กที่เป็นไข้หวัด อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงได้ อย่างเช่นเป็นพิษต่อตับและสมองค่ะ ส่วนในวัยผู้ใหญ่เองก็อาจเกิดอันตรายจากการใช้ยาได้ หากใช้ยาไม่ถูกต้อง อย่างเช่นยาพาราเซตามอล เป็นยาแก้ปวดลดไข้ที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากมีความปลอดภัยสูง แต่หากใช้ยาเกินขนาด ก็อาจเกิดพิษต่อตับได้ โดยเฉพาะในคนที่ดื่มสุราเป็นปริมาณมากร่วมด้วย อาจเกิดพิษต่อตับแม้ใช้ยาในขนาดปกติค่ะ ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อ ซึ่งนิยมเรียกกันว่ายาแก้อักเสบ เป็นยาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลาย แต่ใช้กันอย่างผิดวิธี เช่น มักใช้ยาฆ่าเชื้อในการรักษาโรคไข้หวัด ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าเชื้อ ทำให้เสี่ยงต่อโอกาสที่จะเกิดการแพ้ยา และการดื้อยาโดยไม่จำเป็นค่ะ สำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร ยาหลายชนิดสามารถผ่านน้ำนมหรือผ่านรกได้ ทำให้เกิดอันตรายกับเด็ก ดังนั้นจึงควรปรึกษาแพทย์ เภสัชกร หรือหาข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือก่อนที่จะใช้ยานะคะ ในผู้สูงอายุนั้นร่างกายเสื่อมถอยลง มีโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้น อาจจำเป็นต้องได้รับยาหลายชนิด ทำให้เกิดผลข้างเคียงจากการใช้ยาได้มากขึ้นและรุนแรงกว่าวัยอื่น เช่น การใช้ยาแก้ปวดลดอักเสบ อาจทำให้เกิดแผลและเลือดออกในทางเดินอาหารได้ นอกจากนั้นอาจทำให้เกิดไตวายในผู้สูงอายุได้ด้วยค่ะ
นอกจากนี้ผู้สูงอายุจำนวนมากยังมีโรคประจำตัว ก่อนใช้ยาทุกชนิดจึงต้องปรึกษาแพทย์ครับ
ผู้ป่วยแต่ละรายมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าวัย โรคประจำตัว หรืออาจมีการทำงานของตับและไตที่บกพร่อง ซึ่งมีผลต่อการใช้ยา ดังนั้นควรกินยาตามที่แพทย์สั่ง และปฏิบัติตามคำแนะนำบนฉลากยาอย่างเคร่งครัด เพื่อลดอันตรายจากการใช้ยาค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหา